โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม ได้มีเวลาว่างนะช่วงเช้านะครับ ได้เข้ามาดูในสวนนะครับ นี่ก็สวนนี้ก็ อายุประมาณ สามปีกว่านะครับ เกือบสี่ปีแล้ว สามปีกว่ากับสี่ปีนะครับ ดูนะครับ ความสมบูรณ์ นะฮะความสมบูรณ์ของส้มพุ่ง นะครับ นี่เห็นไหมครับ การแต่งกิ่งการอะไรนะครับ มาดู นี่นะ ดินนี้ก็เป็นดินเหนียวนะครับ พื้นที่ตรงนี้ดินเหนียวนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ดินร่วนนะฮะ ดินเหนียว ถ้าหน้าแล้งก็ จะแข็งเลยนะครับ ถ้าเกิดหน้าฝนก็น้ำก็จะค้างนะครับ ก็เลยต้องยกนะครับทำเป็นร่องนะครับ ทำเป็นร่อง นี่ครับ ยกเป็นร่อง โอเคครับ วันนี้ก็เวลาก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมง อากาศร้อนมากครับผม นี่ครับ